ในข้อที่6ครับ อันนี้เป็นแบบที่1ของเรา ก ข ค ง จ ช ช อ่ะเอาที่เหมือนกับภาพหนึ่งเป๊ะๆคือภาพไหนครับ เหมือนกับหนึ่งเป๊ะ
คอควาย
ๆคอควาย แล้วก็มาฉอชิง อ่ะ อันนี้คือแบบที่สองของเรา อันที่เหมือนกับแบบที่สองเป๊ะๆงองูชอช้าง อันนี้คือแบบที่สามของเรา จอจาน แสดงว่าข้อนี้เนี่ยหนึ่งวงรอบมีสามแบบ นะครับ งั้นภาพต่อไปนะครับ ตรงนี้มีแบบหนึ่งแล้วมีแบบสองแล้ว งั้นภาพต่อไปต้องเป็นแบบสาม ภาพต่อไปต้องเป็นแบบที่สามนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้คือแบบหนึ่งของเราครับ ก ข ค ง จ ข ช รูปที่มาเหมือนกับภาพหนึ่งแบบเป๊ะๆเลยครับ
งองู
งองู
ครับ อันนี้ยังไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยอันนี้ยังไม่เหมือนนะครับ สังเกตดีๆครับไม่เหมือนครับ เห็นไหมสีตรงลูกศรน่ะอยู่กันคนละที่ด้วยอยู่กันคนละช่องด้วยนะแล้วก็ลูกศรก็คนละสีด้วยนะ ถ้าเหมือนกันเป๊ะๆต้องรูปนี้ อ่ะ อันนี้คือแบบที่สองของเราครับพบว่ามันไปเหมือนกับรูป จอ อ่ะอันนี้คือแบบที่สาม มันไปเหมือนกับ หอ อันนี้คือแบบที่สี่ แสดงว่าข้อนี้หนึ่งวงรอบ มีสี่แบบ ครับหนึ่งวงรอบมีสี่แบบ ดังนั้นภาพต่อไปก็ต้องไปเหมือนกับแบบที่หนึ่ง อ่ะนะ ลองสังเกตนะครับรูปที่หนึ่ง มีหนึ่งชั้น รูปที่สองสองชั้นรูปที่สามสามชั้นรูปที่สี่สี่ชั้นรูปที่ห้าห้าชั้นรูปที่หกหกชั้นรูปที่เจ็ดเจ็ดชั้น เห็นไหมครับ จากการสังเกตนะ จากการสังเกต เราจะได้ว่าการที่รูปที่หนึ่งหนึ่งชั้นรูปที่สองสองชั้นรูปที่สามสามชั้นรูปที่สี่สี่ชั้นเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เขียนในลักษณะแบบทั่วไปเราก็เลยบอกว่ารูปที่ n จะมี n ชั้นไปด้วย นะ อันนี้คือรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่รูปที่ห้ารูปที่หกรูปที่เจ็ดต่อไปเป็นรูปที่แปดงั้นรูปที่แปดต้องมี รูปที่แปดต้องมีกี่ชั้น
8 ชั้น
สังเกตนะครับ ถ้าเป็นแถวที่คี่อย่างเช่นแถวที่หนึ่งแถวที่สามแถวที่ห้า เรานับจากข้างบนลงมานะ หนึ่งสามห้าเจ็ดอะไรพวกนี้มันจะสีอะไร ถ้านับแถวจากข้างบนลงมานะครับ ถ้าเรานับแถวจากข้างบนลงมานะครับ
สีแดง
จากด้านบนลงมานะครับ พวกแถวที่คี่ จะสีแดง พวกแถวที่คู่ จะสีเขียว แล้วในแถวที่ n แถวที่ n อย่างเช่น แถวที่3มาดูเนาะแถวที่1ก็มี1ลูกแถวที่2ก็2ลูกแถวที่3 3ลูกแถวที่4 4ลูกดูออกป่ะ งั้นแถวที่ n ก็จะมีอยู่ n ลูก นะไม่ว่าของรูปไหนก็ตามก็เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ถามว่ารูปที่8จะหน้าตาเป็นไงก็หน้าตา เหมือนกับรูปที่7แค่ว่ามันจะมี ข้างล่างเพิ่มมาอีกแถวหนึ่งเป็นสีเขียวแล้วก็จะมี8ลูก เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น รูปที่8จะ คล้ายรูปที่7 แต่จะเพิ่มฐานข้างล่างแต่จะเพิ่มฐานข้างล่าง แต่จะเพิ่มฐานข้างล่าง คือแถวที่8ซึ่งจะมี8ลูก แล้วมันเป็นแถวที่คู่มันก็ต้องเป็นลูกสีเขียวครับ เป็นลูกสีเขียว เหตุผลเพราะเป็นแถวที่คู่ นะเราคงไม่มานั่งวาดรูป เห็นไหมอันนี้วาดรูปคง แค่เขียนวงกลมให้มันกลมแค่เขียนจะให้มันกลมก็ลำบากแล้วอันนี้ต้องเขียนตั้งกี่วง นะครับรูปมันคงจะดูเละซะมากกว่า ไหนจะลงสีอีก โอเคผมเข้าใจเนาะงั้นขอใช้เป็นคำอธิบายแล้วกันนะครับ งั้นครูขอเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยเลยมันเป็นสูตรที่เราต้องรู้อยู่แล้ว เราเคยเรียนรู้กันมาแล้ว จำนวนลูกทั้งหมดของจำนวนลูกนะรออูกอลูกนะจำนวนลูก ของแต่ละรูป รูปที่หนึ่ง มันก็หนึ่งลูก รูปที่สอง กี่ลูก ไม่อย่าตอบสาม 1 บวก 2ดิ ต้องมองเป็น1 บวก 2ไม่งั้นเราจะไม่เห็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงครับ แถวที่หนึ่งหนึ่งลูกแถวที่สองอีกสองลูกใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนลูกเลยกลายเป็น1 บวก 2ครับ มองแบบนี้ถึงจะเห็นรูปแบบความสัมพันธ์ครับ พอนึกออกป่ะพอมารูปนี้ก็จะเป็น
1 บวก 2 บวก 3
1 บวก 2 บวก 3แถวที่หนึ่งหนึ่งลูกแถวที่สองสองลูกแถวที่สามสามลูกต้องมองแบบนี้ครับ โอเค ถ้าเราพูดถึงจำนวนลูกนะครับ จำนวนลูกในแต่ละลูก รูปที่ จำนวนลูก รูปที่หนึ่งก็หนึ่ง อันนี้เด็กๆอาจจะต้องจดหน้าข้างๆนะ เพราะว่าที่ตรงนี้มันจะไม่พอใช่ไหมครับ รูปที่หนึ่งก็หนึ่งนะ รูปที่สอง จำนวนลูกมันจะเป็น บอกมาเร็ว
หนึ่งบวกสอง
1 บวก 2จำให้แม่นเลยนะครับ ว่าเราต้องมองแบบนี้นะ ไม่งั้นจะไม่เห็นแบบรูปความสัมพันธ์นะ ถ้าใครไปตอบว่า3เนี่ยจะไม่เห็นแบบรูปความสัมพันธ์เลย อ่ะ รูปที่3
1บวก2บวก3
แถวที่1มี1แถวที่2มี2แถวที่3มี3รูปที่4
1บวก2บวก3บวก4
รูปที่5เนี่ย แถวที่1มี1แถวที่2มี2แถวที่3มี3แถวที่4มี4แถวที่5มี5งั้นถ้าบอกว่าเป็นรูปที่ n น่ะ ถ้าเป็นรูปที่ n รูปที่3ใช้1บวกถึง3รูปที่4ใช้1บวก4รูปที่5ใช้1บวกถึง5งั้นถ้าเกิดว่าเป็นรูปที่ n ฮะ1บวก n เหรอเอาใหม่ดิพูดใหม่พูดใหม่
หนึ่งบวกถึง n เหรอคะ
1บวก2บวก3บวกไปจนถึง n นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือสูตรผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรก เราเคยเรียนกันมาแล้วนะครับ เอาเป็นว่าครูเคยสอนแล้วกัน ผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรก สูตรมันว่าไงครับ ผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรกสูตรมันว่า เด็กๆลืมเองนะครับมันไม่ใช่ครูไม่เคยสอนครับไม่ใช่ยืนยันเลยว่าไม่ใช่ครูไม่เคยสอน ทุกคอร์สแหละสอนหมดแล้วแหละ จะเป็น M1 M2 M3 ทุกคนเคยเห็นมันแน่ๆครับ มันเป็นสูตรพื้นฐานสูตรเบสิกมากๆที่ต้องรู้ไง ดังนั้นน่ะพูดให้ฟังอยู่แล้ว n คูณ n บวก1หาร2ครับ อ่ะยกตัวอย่าง นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6สมมตินี้นะ ค่า n ก็คือ ตัว6นี่แหละครับ n มันจะเท่ากับ6นะ เข้าตามสูตร n คูณ n บวก1 n บวก1ก็คือเลขที่ต่อจาก n n บวก1คือเลขที่มากกว่า n อยู่1เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวต่อไปนั่นเองก็คือ7แล้วหารด้วย2ครับ6ไปตัด2ได้3 2ไปตัด6ได้3 3 7 21มันเป็นสูตรพื้นฐานที่ควรรู้อยู่แล้ว นะครับ นะ สูตรพื้นฐานที่ควรรู้อยู่แล้ว แล้วไม่ว่าจะเป็น M1 M2 M3 เนี่ยครูพูดให้ฟังหมดอยู่แล้วครับ นะ ที่เรียนเป็นกิจลักษณะ เลยมันก็อาจจะอยู่ใน M2 แต่ไม่ใช่ว่า M1 กับ M3 ครูไม่เคยพูดให้ฟัง ไม่ใช่ เพราะเป็นสูตรพื้นฐานที่ต้องรู้ โอเคนะครับ งั้นอย่าถึงขนาดตอบว่า ไม่เคยเรียน อันนั้นมันเกินไป อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติบอกว่าของรูปที่8จำนวน ลูกในรูปที่8เลยต้องเป็นยังไงครับ มันก็จะเท่ากับ1บวกถึง8เราก็จะเรียกตรงนี้ว่าผลบวกจำนวนนับ8พจน์แรก ตรงนี้นะเราจะเรียกมันว่าผลบวกจำนวนนับ8พจน์แรก แทนค่าตามสูตรครับ n ก็จะเป็น8ใช่ไหม n บวก1ก็จะเป็น
9
9เลขตัวต่อไปนั่นเองครับ นะ n บวก1ก็คือเลขที่ต่อจาก n น่ะนะ n คูณ n บวก1หาร2อันนี้ก็จะออกมาเป็น36โอเคนะ บทเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องใช้สูตรอะไรพวกนี้เยอะเลยครับ แล้วไม่ได้ใช้สูตรนี้สูตรเดียวสูตรของพวกผลบวกจำนวนนับคู่ผลบวกจำนวนนับคี่ก็ต้องใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ทวนกันไปเรื่อยๆเห็นนะครับ โน้ตเพิ่มเติมไปนะครับหน้าข้างๆก็ได้นะครับนะเพราะว่าหัวที่ตรง ท้ายข้อเมื่อกี้ที่อาจจะไม่พอเนาะ ก็ จำไว้เนาะ รูปที่สองมีกี่รูปอย่าไปตอบสามเชียว ถ้าตอบสามเด็กๆจะไม่เห็นความสัมพันธ์นี้ เห็นไหมครับแต่ถ้าเขียนลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยละ เห็นละเห็นความสัมพันธ์ละพอเห็นความสัมพันธ์เราก็สามารถจะสร้างเป็นสูตรตรงนี้ออกมาได้นะครับ นะ1บวกถึง n นั่นเองนะครับ นะซึ่ง1บวกถึง n เนี่ยก็ใช้สูตรลัดในการคิดก็ n คูณ n บวก1หาร2นะครับ นะ เดี๋ยวต้องใช้อีกเยอะเลยเดี๋ยวต้องใช้อีกเยอะเลย ไอ้ตรงนี้อ่านออกไหมเนี่ยตัวมันเล็กไปหน่อย จำนวนรูปในแต่ละรูปอ่านออกว่า เดี๋ยวเขียนให้ใหม่เขียนใหม่ ตัวเล็กไปหน่อย